สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ imkaopodkua Channel เนาะนี่พอดีทาง UGREEN นะเขาส่งสินค้ามาให้เราอีกแล้วเนาะเป็นซีรีส์ line up ใหม่ของเขานะก็คือตัว MAGFLOW Series นะครับที่จะชูจุดเด่นในเรื่องของตัวที่เป็น wireless charge นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย2ตัวที่เขาส่งมาให้เราลองเล่นเนี่ยจะถูกอัปเกรดเป็น Qi เวอร์ชัน2.2 เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 25 วัตต์นะในส่วนที่เป็นตัว wireless charge เนาะตัวแรกนะครับจะเป็นตัว UGREEN Magnetic Wireless Power Bank นะตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์นะซึ่งตัวนี้มีการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับใช้ทั้งเป็น wireless charge ก็ได้ จะชาร์จแบบมีสายก็ได้นะ อันนี้มีหน้าจอมาให้ด้วยนะแล้วก็รองรับการชาร์จสูงสุดที่ 25 วัตต์นะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ ตัวนี้อาจจะดูหน้าตาคุ้นๆเนาะ ก็คือเราเคยรีวิวตัวเวอร์ชันแรกของเขาไปแล้วนะ ซึ่งตัวนี้ถูกอัปเกรดมานะให้เป็น Qi Wireless 2.2 เหมือนกัน ก็คืออัปเกรดให้รองรับการชาร์จอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีการชาร์จในส่วนของตัวที่เป็นหูฟัง มี stand ในการชาร์จนะครับ แล้วก็สามารถเสียบตัวที่เป็นอย่างนาฬิกา Apple Watch เนี่ยเสียบสายด้านข้างเนี่ยก็สามารถชาร์จได้นะ จริงๆมันก็เป็น 3 in 1 เลยนะ ไม่ใช่แค่ 2 in 1 นะตัวนี้เนาะ ส่วนการใช้งานทั้งสองตัวจะเป็นยังไงกันบ้างนะกับ Line Up Series MAGFLOW ของเขานะ ไปดูกัน มาเริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็ตัวสเปคของเจ้าตัว UGREEN MagFlow ตัว Power Bank ตัวนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 10,000 มิลลิแอมตัวนี้เนาะ ตัววัสดุภายนอกของเขาเนี่ยก็ เข้าใจว่าเป็นพลาสติกนะ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างทำมาค่อนข้างแน่นหนานะครับ อย่างที่บอกเลยว่าแบรนด์ UGREEN ค่อนข้างจะทำ finishing ตัววัสดุมาได้ค่อนข้างดีเนาะ ด้านหลังเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้จะสกรีนโลโก้ UGREEN นะครับ ไม่มีอะไรเนาะเป็นแผ่นเรียบๆ แล้วก็มีความสัมผัสแบบสากๆนิดนึงนะ อันนี้ก็จะทำให้เราถือแล้วก็ไม่ลื่นมือมากเนาะ อ่ะพลิกมาตรงส่วนของด้านฮีโร่ของเขาก็คือตรงด้านหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับตัว Magsafe นะวงแหวน Magsafe ที่สามารถแปะกับ iPhone ที่รองรับ MagSafe ได้เลยเนาะ อันนี้ก็อย่าง 15 Pro Max 16 Pro Max 17 Pro Max อะไรเงี้ยมีอยู่แล้วนะ ก็คือสามารถแปะกับเครื่องได้เลย แต่ถ้ารุ่นไหนที่ไม่มีตัว MagSafe นะ จริง ๆ แล้วสามารถหาอุปกรณ์เสริมมาใส่เป็นเคสหรืออะไรเงี้ยก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้อยากให้มันแบบแปะเครื่องอ่ะ คุณสามารถวางมือที่เป็นพวกแบบรองรับตัว wireless charge เนี่ยที่มีรองรับเทคโนโลยี Qi อ่ะวางกับแท่นมันเฉยๆก็ได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องถือเอาเองเนาะพลิกมาด้านข้างด้านแรก สันด้านข้างตรงนี้ด้านแรกนะครับ ก็อย่างแรกเลยจะเจอกับจอตัว LCD ตรงนี้เนาะที่จะสามารถกดเปิดขึ้นมาเพื่อแสดงค่าแบตเตอรี่ได้นะ ตรงนี้มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่เนาะ กดขึ้นมาปั๊บก็จะแสดงกับแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้เต็ม 100%เนาะ ตรงนี้ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ที่บอกว่าตัวนี้ขนาด power bank อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับการชาร์จเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์สำหรับการใช้สายเนาะ แต่ถ้าเป็น wireless charge ก็จะรองรับอยู่ที่ 25 วัตต์นะพลิกมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้เจอจุดเด่นอย่างแรกของเขาก็เลยก็คือสายนะครับ จริงๆ ตัวนี้ built in สายมาให้เราด้วยนะ ตัวนี้เป็นสาย USB-C นะที่รองรับการชาร์จเข้า แล้วก็การชาร์จออก ถ้าคุณต้องการจะชาร์จตัว power bank อะเอาตัวนี้ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ได้เลย หรือถ้าคุณอยากจะชาร์จมือถือ คุณก็สาย USB-C ตัวนี้แหละครับไปเสียบกับมือถือได้เลยนะ อย่างเช่นแบบ iPhone17 หรือ Samsung S25 Ultra อะไรเงี้ยที่รองรับ USB-C อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถไปเสียบได้เลยนะอันเนี้ยก็จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์ ถือว่าชาร์จผ่านสายเนี่ยทำได้เร็วทีเดียวนะครับ ดันรูดออกมาเพื่อแบบดึงสายออกมาใช้ได้ สายมันก็จะประมาณสัก 15 เซนโดยประมาณอ่ะ ก็ถือว่าโอเคพกพาสะดวกดีมีสายมาในตัวเนาะ ถึงเวลาก็แค่เก็บผ่านการดึงแบบกระชากมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นห่วงที่สามารถทำให้คุณถือไปอย่างนี้ได้เลยนะ ขยับต่อมา ตรงนี้จะมีช่อง USB-C นะครับอยู่ 1 ช่องนะ ความสามารถเหมือนกันเลยสำหรับ USB-C ตัวนี้ก็คือสามารถชาร์จตัวไฟเข้าตัว power bank ผ่าน USB-C ตัวนี้ก็ได้นะครับ หาสายที่อื่นมาแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะ หรือคุณจะชาร์จมือถือ สมมุติว่าคุณต้องการจะชาร์จมือถือไอ้สายตัวนี้เกิดพังไปแล้ว แล้วคุณต้องการจะชาร์จมือถือเนี่ยผ่านสาย คุณสามารถหาสาย USB-C เนี่ยมาเสียบผ่านเจ้าช่องตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปที่ตัวมือถือของคุณเนี่ยก็รองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์เหมือนกันเนาะ ทีนี้เหยียบลงมาตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดขึ้นมาเพื่อเช็คสถานะแบตเตอรี่ของตัวคุณได้นะว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นเนาะพลิกมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานต่างๆนะที่รองรับนะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันจะยังไม่รองรับตัวมาตรฐาน CCC ที่เป็นตัวมาตรฐานของประเทศจีนนะ อันนี้ก็จะโน้ตไว้ให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าคุณพกเข้าจีนก็อาจจะโดนสกรีนจากเขาได้นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่มีสัญลักษณ์ที่รองรับเนาะ อันนี้ก็ระวังไว้นิดนึง ส่วนของดีไซน์ของเจ้าตัว power bank ก็จะประมาณนี้ครับ มาเล่าประสบการณ์การใช้งานกับเจ้าตัว UGREEN MagFlow ตัว Power Bank 10,000 มิลลิแอมตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ เราไปลองใช้งานมาสักพักแล้วแหละ ก็ต้องบอกว่าโอเคไอ้เจ้าตัวเนี้ยสะดวกดีนะกับการใช้งานเนาะ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับแบต 10,000 มิลลิแอมก็คือเป็นแบตที่ เป็น power bank ที่เหมาะกับการพกพาในชีวิตประจำวันกับคนทั่วไปแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้หลาย ๆ ตัวที่เรารีวิวมันก็จะแบบสำหรับสาย extreme เนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหมือน power bank สำหรับสาย everyday use มากกว่านะครับ ก็คือขนาดมันไม่ได้ใหญ่มาก น้ำหนักของมันก็ไม่ได้เยอะมาก ยังพกพาสะดวกอยู่เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 10,000 มิลลิแอมที่โอเค คุณสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้อย่างน้อยก็ประมาณ 2 รอบ หรือไม่ก็รอบครึ่งโดยประมาณแล้วแต่ขนาดแบตเตอรี่ของตัวมือถือคุณเนาะ แล้วก็ รองรับทั้ง wireless charge ที่ชาร์จไว 25 วัตต์ อันนี้ถือว่าก็ช่วยย่นระยะเวลาในการที่เอ้ยคุณอยากจะชาร์จแบบขี้เกียจเสียบสายอ่ะก็คือแปะไปเนี่ยก็ถือว่าชาร์จเร็วขึ้นนะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ชาร์จไวขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ย จะเสียบสายเนี่ยสายเขาก็มีมาให้ในตัวแล้วนะครับ ซึ่งโอเคขนาดสายมันคงไม่ได้ยาวมากเนาะ แต่ว่ามันเพียงพอที่จะใช้ในการชาร์จสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะ คุณเอา iPhone ไปแปะตรงเนี้ย แล้วก็มาเสียบจริงๆ ตรงเนี้ยก็จะช่วยให้สามารถ ถือได้ง่ายขึ้นก็ชาร์จได้ไวขึ้นด้วยนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าคุณใช้พร้อมกันอ่ะอย่างเช่นแบบว่าเราเอาสมาร์ทโฟนมาแปะไว้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเอาสายไปเสียบปั๊บอ่ะเขาจะตัดตัว wireless charge ออกอยู่แล้วนะเพื่อให้มันตัว priority อ่ะของการชาร์จมันจะไปอยู่ที่สายแทนนะอันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีสำหรับคนที่สมมุติว่าเอ้ยอยากแปะ iPhone แล้วก็ถือสะดวกสะดวกแต่ว่ายังชาร์จเร็วอยู่เนาะอันนี้ก็มีสายมาให้ด้วยก็สะดวกดีนะแล้วก็ 30 วัตต์สำหรับการชาร์จผ่านสายเนี่ยจริงๆเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนะในการใช้กับอุปกรณ์ต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็น iPad อย่างเราไปลองใช้กับ iPad Pro Samsung S25 Ultra หรือตัว iPhone 10 Pro Max อะไรเงี้ยอันเนี้ยใช้สบายๆนะครับถือว่าพกพาออกนอกบ้านสะดวกมากเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะชาร์จโน้ตบุ๊กหรือ MacBook ต่างๆเนี่ยไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะกับตัวที่เราใช้เนาะแต่ว่าเราคิดว่า MacBook Air ถ้าใครใช้ MacBook Air ไอตัวนี้อาจจะชาร์จได้นะเพราะ MacBook Air ปกติแล้วมันจะอยู่กำลังไฟประมาณ 30-40 วัตต์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะไปลองได้นะแต่ว่าอย่างเราใช้ MacBook Pro ไอตัวนี้มันชาร์จไม่ไหวอยู่แล้วเนาะประสบการณ์การใช้งานเดี๋ยวเรามี test หลายๆส่วนมาให้ดูด้วยแหละว่าการชาร์จจากตัวนี้ใช้ผ่าน wireless charge เป็นยังไงหรือตัวที่เป็นใช้สายเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
iPhone17 Pro Max นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกับเจ้านี่กันนะ ผ่าน wireless นะว่า 25 วัตต์เนี่ยมันจะใช้เวลาได้ดีมากแค่ไหนเนาะ กับอันนี้ตอนนี้เหลือแบตอยู่ 50%เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะใช้เวลาชาร์จจาก 50%ของ 17 Pro Max เนี่ยไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไป
ใช้เวลา 30 นาทีได้แบตเตอรี่กลับมา 30%นะก็คือจาก 50 ขึ้นไป 80%หลังจากนั้นตัว iPhone ก็จะ slow การชาร์จลงนะ อันนี้ก็ชาร์จ iPad นะครับจาก 30%เนาะขึ้นมาที่ 100%ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงกับ 48 นาที ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเหลือนี่ตัว power bank นะครับหมดจาก 100%ลงมาเหลือ 24%นะ อันนี้เป็นการชาร์จคืนตัว power bank ไปนะผ่านตัวอะแดปเตอร์ 75 วัตต์นะครับ ก็จะเห็นว่ากำลังไฟเนี่ยเข้าที่ 32 วัตต์ ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะ แบตจาก 0%ขึ้นมา 100%ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวสเปคแล้วก็ดีไซน์ของเจ้าตัว 2 in 1 Magnetic Wireless Charger นะครับ ตัว stand ของเขาแหละเนาะ ไอตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเลยเราเคยรีวิวตัวเวอร์ชันแรกมาแล้วนะ ตัวเวอร์ชันแรกของเขาเนี่ยหน้าตาอันนี้เลยเราใช้อยู่แล้วด้วยทุกวันนี้ก็ยังตั้งอยู่ที่หน้าคอมเนาะ ตัว stand ของเขาเนี่ยของเวอร์ชันเดิมของเขาจะมีหน้าตามีความโค้งมนนิดนึงนะ แล้วก็มีความแบบขอบตัดๆนิดนึงใช่ป่ะ แต่พอตัวนี้ครับถูกอัปเกรดมา ตัวนี้วัสดุภายนอกของเขาเนี่ยมาเริ่มกันที่วัสดุภายนอก ไอ้เจ้าตัวนี้จะมีความแบบดีไซน์คล้ายๆ ให้วัสดุผิวเนี่ยคล้ายๆตัวอลูมิเนียมนะ แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันคือตัวพลาสติกแหละ แต่ว่าทำค่อนข้าง finishing ออกมาได้ดี สีตัวโดยรวมเนี่ยจะมีความแบบ silver silver นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ทำให้มันดูพรีเมียมเนาะ ด้านหน้าก็จะมีตัวโลโก้ Ugreen นะครับพร้อมกับไฟสถานะที่อันนี้จะบ่งบอกสถานะเวลาคุณวาง wireless charge เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีไฟสถานะกระพริบขึ้นมาเนาะ พลิกมาด้านบนนี่ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแท่นชาร์จ wireless ของเขานะที่สกรีนชัดว่าตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Qi 2.2 นะที่รองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ อันนี้มาพร้อมกับพื้นผิวที่เป็นซิลิโคนหน่อยๆ มันก็จะมีความหนืดๆนิดนึง ช่วยให้ยึดติดได้ง่ายขึ้นนะ กรณีที่คุณเอาไปใช้กับตัวมือถือที่ไม่ได้รองรับตัว MagSafe เนาะที่เป็นตัวแม่เหล็กเนี่ย อันนี้ก็จะช่วยให้ตัวมือถือเนี่ยมีความลื่นที่น้อยลงด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครใช้กับตัว MagSafe เนี่ย อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าไอตัวแม่เหล็กของเขาเนี่ยค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะเกาะกับตัว MagSafe เนี่ยแน่นมากนะอันนี้คือแบบเกาะดีมากเนาะ ยก stand ตัวนี้ขึ้นนะครับ ไอตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถปรับก้มเงยได้สูงสุดอยู่ที่ 70 องศานะครับ อันนี้ก็ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถแปะมือถือ แล้วก็สามารถใช้กับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งได้นะ เพราะว่าไอตัวนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีตัวแท่นชาร์จอีกตัวหนึ่งที่จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 5 วัตต์นะในการเหมาะกับการชาร์จอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกตัวหูฟังอย่าง AirPods Pro หรืออะไรเงี้ย ถ้าใครที่รองรับตัว wireless charge เนี่ยก็สามารถวางบนแท่นชาร์จนี้ได้เลยเนาะคล้ายๆเวอร์ชันเก่าเลย อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวเวอร์ชันเก่า แต่ว่ามีการแก้ไขดีไซน์นิดหน่อยตรงที่ตัวเวอร์ชันเก่าของเขาจะมีขอบที่มันจะพอดีในการวางมากๆนะครับจะเป็นขอบยกสูงขึ้นมาทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าคุณใส่เคสชาร์จหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะวางลำบากหน่อยเนาะแต่ว่ามันสามารถวางหูฟังกับตัวที่ขนาดใหญ่กว่าแท่นชาร์จเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ก็ดีทีเดียวนะกับการแก้ดีไซน์ตรงนี้เนาะ อ่ะพลิกมาด้านข้าง ตรงนี้เขายังให้มาเหมือนเดิมเลยก็คือตัวพอร์ต USB-C ที่สามารถจ่ายไฟออกมากับการชาร์จสมาร์ทวอชได้นะครับกำลังไฟไม่ได้สูงมากนะ อันนี้ไม่แนะนำให้เอาไปชาร์จสมาร์ทโฟนอะไรเท่าไหร่นะเพราะมันจะชาร์จช้ามาก มันจะเหมาะกับการชาร์จแบบสมาร์ทวอชหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นแบบไปหาสาย USB-C เสียบกับตัว Apple Watch เนี่ยก็สามารถชาร์จได้เลยนะกับเจ้าตัวนี้เนาะจ่ายไฟพออยู่แล้วกับตัว Smart Watch นะพับลงมาพลิกมาด้านหลังตัวนี้ก็จะมีตัว USB-C ที่เป็นตัว Input นะก็คือจ่ายไฟเข้าตัวแท่นชาร์จนี้นะครับ มันรองรับอยู่หลาย step นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 30 วัตต์จริงๆ ถามว่าใช้ได้ไหมเนี่ย จริงๆ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยจะให้แนะนำใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น 45 วัตต์หรือ 65 วัตต์ขึ้นไปเนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มีการอัปเกรดตัว wireless charge ให้จ่ายกำลังไฟสูงขึ้นเนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าพอ wireless charge กำลังไฟสูงขึ้นน่ะ ไอตัวอะแดปเตอร์จริงๆ มันต้องจ่ายไฟมากกว่าตัว wireless charge ที่มันทำได้ เพราะฉะนั้นน่ะการจ่ายไฟจริงๆอ่ะควรแนะนำแบบตัวใช้ตัว 45 วัตต์ขึ้นไปจะดีกว่าเนาะ พลิกมาด้านใต้ ด้านใต้ตรงนี้ก็จะเป็นฐานซิลิโคนนะครับ แล้วก็จะมียางในการที่จะกันลื่นเนาะ ไอตัวนี้ก็ให้เกาะกับตัววัสดุที่เราไปวางได้มากยิ่งขึ้นเนาะ โดยรวมดีไซน์และสเปคของเจ้าตัว 2-in-1 Wireless Magnetic Charger นะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้มาเล่าในส่วนของประสบการณ์การใช้งานของเจ้าตัว 2-in-1 Magnetic Wireless Charger แล้วกันเนาะ ด้วยความที่เราเป็นผู้ใช้เก่านะครับ ก็คือเราเคยใช้เวอร์ชันแรกของเขามาแล้วแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถูกอัปเกรดออกมาเนี่ย มันถูกดีไซน์มาให้กำลังไฟเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้น ก็คือชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยประสบการณ์การใช้งานของเรา เราค่อนข้างชอบกับการใช้ตัวแรกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันสามารถวางได้ทั้งเนี่ยอย่างโต๊ะทำงานหรือตัวหัวเตียงก็ได้ คือสมมุติว่าถ้าใครเป็นหัวเตียงที่แบบเอ้ยอยากประหยัดพื้นที่อยากมินิมอลหน่อย คือเสียบสายชาร์จตัวเดียวเสียบสายชาร์จเนียนๆไปข้างหลังใช่ป่ะ แล้วก็ที่เหลือก็คือแค่แปะ iPhone หรือวางแท่นชาร์จ แล้วก็วางตัวนาฬิกาเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าทำดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จไวมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเนาะ ก็คือถ้าใครที่เอ้ยกลางคืนไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องเอาแบบรีบออกไปใช้ต่อมากขนาดนั้นเนี่ย จริงๆการชาร์จผ่าน wireless ก็ง่ายดีเนาะ แต่ว่าต่อให้ใครที่ต้องการรีบมากยิ่งขึ้นเนี่ยไอตัวนี้มันก็ชาร์จไวขึ้นอยู่แล้วนะจาก 5 วัตต์เปลี่ยนเป็น 25 วัตต์เนาะ อันนี้ก็ชาร์จไวมากอยู่แล้วเนาะ หรือใครอยากจะไปวางที่โต๊ะทำงานเนี่ย อย่างเราก็มีตัวหนึ่งที่วางไว้ที่โต๊ะทำงานใช่ปะอันนี้ก็ชอบมากๆนะ เพราะว่าระหว่างทำงานไปเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็สามารถแปะมือถือเพื่อที่จะแบบดูข้อความที่แจ้งเตือนขึ้นมา หรือว่าอ่านอีเมล หรือว่าสามารถเลือกเพลงแบบใครที่แบบเปิด Apple Music เนี่ยแล้วก็สามารถ scroll เพลงอะไรเงี้ยก็สะดวกดีนะในการใช้งานนะเราว่ามันก็ยืดหยุ่นกับการใช้งานที่ อยากเอาไป adapt ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้ แล้วก็ชาร์จได้หลาย ๆ อุปกรณ์ในทีเดียวด้วยก็ถือว่าสะดวกดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาสรุปการใช้งานกับเจ้าตัว 2 อุปกรณ์จาก MAGFLOW Series ดีกว่าเนาะจากทาง UGREEN นะครับ เริ่มจากตัว Power Bank ก่อนเลย กับตัว Power Bank U MAGFLOW Magnetic Wireless Charge นะครับ ตัวนี้ 10,000 มิลลิแอมเนาะ ไอตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับเราเนี่ย เราว่ามันจะเหมาะกับคนที่ อยากพก power bank ที่แบบเป็น everyday use อะคือไม่จำเป็นต้องแบบ โอ้โห 20,000 มิลลิแอม30,000 มิลลิแอมเนาะเป็น 10,000 มิลลิแอมที่คุณสามารถใช้งานสบายๆ แล้วก็ไม่ต้องแบกหนักมาก น้ำหนักของมันเนี่ยไม่ได้หนักมาก ขนาดของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ไอตัว wireless charge ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีชี่ 2.2 ใช่ป่ะ ที่มันรองรับ 25 วัตต์ก็คือชาร์จไวมาก แต่ว่าอันนี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะว่าจะใช้ได้กับตัว iPhone 17 Series หรือ iPhone 16 Series นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะได้ประมาณ 15 วัตต์หรือ 7.5 วัตต์เนาะ ถ้าคุณมาจากเวอร์ชันก่อนหน้านั้นอ่ะ คุณสามารถใช้สายชาร์จมันได้ไง ก็คือเนี่ยคุณแค่ดันสายชาร์จออกมา แล้วก็ใช้สายชาร์จ USB-C ของเขาเนี่ยเสียบเข้ากับตัว iPhone ของคุณก็ได้ หรือตัวมือถืออุปกรณ์ต่างๆของคุณเนี่ยมันก็ชาร์จไวอยู่ดีนะครับอยู่ที่ 30 วัตต์เนาะ ที่สำคัญก็คือมีจอบอกด้วยว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็อันนี้ใช้กับหลาย ๆ อุปกรณ์ของคุณได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ iPad iPhone อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยชาร์จสบายๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัว power bank ที่น่าสนใจมากๆนะครับในกลุ่มของ 10,000 มิลลิแอมเนาะแล้วก็ตัวนี้เทคโนโลยีการชาร์จให้มาเยอะด้วยเนาะตัว UGREEN 2 in 1 Magnetic Wireless Charge นะครับไอตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับเราเนี่ยเรามองว่ามันจะเหมาะกับคนที่หาอุปกรณ์ที่ต้องการชาร์จตัวเดียวจบเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้พกพาหลักๆแล้วเนี่ยคุณอยู่กับที่แหละ อย่างเช่นแบบคุณอยู่ที่ออฟฟิศคุณอยู่ที่บ้าน แล้วคุณต้องการจะแบบเสียบอะแดปเตอร์ตัวเดียว เพราะว่าอาจจะมีพอร์ตจำกัดในการชาร์จแบบมีอะแดปเตอร์ปลั๊กจำกัดในการชาร์จใช่ป่ะแต่ว่าคุณอยากมีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวในการชาร์จ อย่างเช่นตัว iPhone โทรศัพท์ต่าง ๆ เนี่ยก็สามารถชาร์จผ่านตัว wireless charge ได้เนาะแล้วก็มีหูฟังก็สามารถวางตัว wireless charge กับหูฟังได้ หรือว่าจะเสียบตัวสายไปชาร์จอุปกรณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ อื่น ๆ ได้ อย่างเช่นตัว Smart Watch เงี้ยมันก็ค่อนข้างมีความมากกว่า 2 in 1 ด้วยซ้ำนะ จริง ๆ มันเป็น 3 in 1 นะสำหรับเราเนาะถ้าคุณอยากได้ความมินิมอลเท่ๆอ่ะจริงๆก็สามารถซื้อทั้ง 2 ตัวไปใช้ได้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างทำออกมาได้ดูดีทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว MAGFLOW Series ของเขาในครั้งนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือทาง UGREEN เนี่ยเขาก็มีการรับประกันสินค้า อันนี้ค่อนข้างจะเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ ชื่อชั้นแบรนด์ของเขาตัววัสดุอุปกรณ์ในการใช้แล้วก็ความปลอดภัยของเขาเองเนี่ยอันนี้ก็ชื่อชั้นแบรนด์เขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะอันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้นะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านใต้ให้ด้วยแล้วกันนะ ถ้าใครที่จะหาซื้อเจ้า2ตัวนี้เนาะน่าจะประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบให้เนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ